สวัสดีค่ะ พบกับแฟงอีกแล้วนะคะ วันนี้แฟงมีทาวน์โฮม2ชั้นมาฝากให้อีกหนึ่งที่นะคะ จะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นห้องหัวมุม อยู่ที่ตำบลกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทาวน์โฮม 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมห้องครัว 1 ห้อง แล้วก็ห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่อีก 1 ห้องเลยนะคะ มีของแถมฟรีหลากหลายรายการเลยค่ะ มีทั้งแอร์ 4 เครื่องนะคะ ตู้เย็น ปั้มน้ำนะคะ แล้วก็ทาวน์โฮมของเราได้มีการต่อเติมกันสาดหน้าและหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปูพื้นด้านข้างแล้วด้วย สภาพก็จะเป็นเดิมๆเหมือนมือหนึ่งเลยค่ะ ไม่เคยปล่อยให้เช่านะคะ ซื้อไว้ก็คืออยู่อาศัยเอง แล้วก็ บ้านยังใหม่อยู่มากๆเลยค่ะ อยู่ในหมู่บ้านร้อยพฤกษานะคะ ขับรถไม่ถึง 10 นาทีถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเลย สามารถเข้าออกได้สะดวกมากๆนะคะ เหมาะสำหรับซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยเองหรือว่าปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ที่สำคัญราคาของเราก็ถูกมากๆเลยค่ะ ขายเพียงราคา 1,980,000 บาทเท่านั้น ราคานี้จะเป็นราคาพร้อมโอนนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปที่เบอร์ 087-755-1122 ได้เลยค่ะ ซื้อไว้สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ แฟงขออนุญาตฝากไว้อีกหนึ่งทรัพย์นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปตามเบอร์ที่แฟงแจ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ